นี่ครับมากินก๋วยเตี๋ยวที่เปิดใหม่ในปั๊มมันอโศบ้านปากทางนี้บ้านผมครับที่เคยกินอาหารตามสั่งตะกี้เพื่อบ้านผมมาเปิดเพิ่นง่ายแล้วครับเพิ่นเซาขายแล้วอันนี้มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาครับมาขายใหม่เพิ่งจะมาเปิดครับใหม่ๆครับมื้อนี้ยกเลยผมรีวิวเป็นคนแรกเลยนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณครับนี่คนในย่างตลาดผมมาขายนะครับนี่
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
เตี๋ยว เรือโบราณหมูตุ๋นบ่
แม่นหมูตุ๋น
นี่ละนี่ หมูตุ๋นนี่
หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย
ครับเนี่ยตุ๋นเนี่ยเปื่อยนี่ นี่อะไรนี่
เนื้อสด
นี่ยังไงนี่ส้มหนึ่งอ่ะโอ้เนี่ยเปื่อยนี่นะ
นี่เนื้อเปื่อยหมูตุ๋น
เนี่ยละเนี่ยเปื่อยเนี่ยท่านผู้ชมนี่ อืมแต่ผู้ใดแวะมาปั๊มมันนี่ นี่มากินร่องเมืองครับนี่ นี่เพิ่นก็จะเปิดในไม้ กับติดต่อไว้นะครับมาถ่าย นี่ แต่ก่อนนี่เคยเปิดเซฟวะพี่
แต่ก่อนเปิดในกสินครับ
โอ้
เป็นสาขาของอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต
พี่โอ้ยเคยไปกินเลยเด้อวัน
อ่ากากา กากาบ่แม่นสาขาดอกได้นั่นมา
วันน้องบอลไปเปิดนี่เลยเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเรียรังสิตกล้องเสียเคยเคยไปทายแล้ว
แม่นคลองคลองสิบเอ็ดอ่าอยู่ข้างเส้นย่อ
นั่นแหละผมเคยไปทายแล้ว อ่า งานเออนั่นละละเคยไปกินแล้ว
บ่แม่นสาขาเพิ่นดอกแตกแตกนอออกมา
นั่นวะ
เป็นกุ๊กเป็นกุ๊กใช่ไหม
เออ ครับ
กุกมา
มื้ออื่นสิมาทายอีกแค่นึงครับมื้ออื่น เมนูนอกจากนี้บ่มีบ่มีอีกดิพี่พวกลวกจิ้มมีบ่
มี
อ่า
ลวกจิ้ม
สิมีอยู่อีกประมาณ
อ่า
สามสี่ มื้อที่ได้เตรียมตัวแม่นลอกกิ้มหม้อไฟ
แม่นบ่ อืม อืม
หม้อไฟมีหม้อไฟหม้อไฟมี
ครับผมโอ้
จิ้มหม้อไฟ
อืม อ่า
อ่า
อืม
อ่าลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นปิ้งก็มี
มันสิปิ้งท่านบ่ล่ะพี่
อ่าตอนนี้ตอนนี้แบบว่านั่งไปก่อนลงไปก่อน
อืม เอาโอ้
เออ
พี่
ลองชิมลูกชิ้นเลยลูกชิ้นจังสีเลย
แม่นบ่โอ
ลูกชิ้น้แซ่บ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
อันนี้ อันนี้นี่เพิ่นเพิ่งมาเปิดใหม่นะครับท่านผู้ชมมาบ่ได้เว้าเล่นนะครับเพิ่นจัดของมาเตรียมไว้แล้วเพิ่นเพิ่งมาเปิดขายมื้อนี้พอผมมาอาบน้ำปั๊มมันนะที่หม้องอาบน้ำนี่ครับ นี่ผมก็มาเห็นเพิ่นจัดโต๊ะจัดหยังไว้เตรียมพร้อมสิขายของนะครับเพิ่นบอกว่าเซาที่นี่เนาะคุณคุณพี่แล้ว
ครับ
เซาที่เปิดเพราะคนเก่าตะกี้ร้านอาหารตามสั่งนี่ที่ผมเคยมากินผัดกะเพราน่ะคนในหมู่บ้านมาเปิดเพิ่นเซาเปิดแล้ว อันนี้เพิ่นก็มาเปิดแทนครับสักพักนี่เด้นี่ <coughs> เขาเซาเปิดร้านอาหารตามสั่งนี่เงียบเด้ บ่มีคนมาเปิดหลายมื้อละเป็นเดือนน่ะ
ครับ
เห็นนะ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านพี่เพิ่นแหละครับมาเปิดแทนนะครับนี่ โอ้ยลูกชิ้นแน่ๆนอนแต่ว่าหน่วยใหญ่ดีวะ
ยังแซ่บครับ
ครับ
ลองโดนแล้วลูกชิ้นลูกแซ่บ
ครับเพราะผมกินหลายร้านนี่เด้ผมกินในกสินกับหลายร้านอยู่ผมกินนะ ผมกิน โอ้ย
ความสะอาดมาที่หนึ่ง
เอาครับ
งานครับ นี่ละนี่ละ นี่ละ
อ่า
เอา
มีพริกเผาพริก ผง
พริกเผาพริกผงก็มี ครับ เผาก็มีพริกผงก็มีนะ ส้มพริกเผาเครื่องปรุงหลายแบบนี่อันนี้พริกเผาเลยครับนี่ นั่นนะพี่เนาะ
ครับอันนี้
พริกเผา นี่ส้มพริกผงส้มหนึ่งครับนี่ ปรุงเลยแต่ว่ากับปรุงน้ำกันผมบอกก็ซื้อได้ครับเผ็ดเด้อแต่ปรุงทั้งพริกเผาพริกผงนี่ อันนี้บ่ได้เว้าเล่นนี่ครับพริกมันตำเองนะนี่แม่นเนาะพี่
แม่น
ต้องระวังแต่ผู้ใดมักเผ็ดแต่จัดจ้านก็เอาลงไปครับ ผู้ใดมักเผ็ด บางคนก็มักกินเผ็ดบางคนก็ว่าบ่เผ็ดปานใดย่านแสบท้องแสบไส้เห็นปะ น้ำปลาท่านเปิดให้พี่เห็นบ่
หืม
<laughs> น้ำปลาครับ ขอคนก่อนแต่ว่าขอคนก่อน
อ่า น้ำปลาบ่ได้เปิดที่ใส่ที่
ลองเบิ่งครับ ประเดิมเปิดไม่เสียบ่
น้ำเก๊กฮวย
โอ้ไปได้อยู่เว้ย
โบราณ
อันนี้น้ำเจ๊กฮวยเลยครับนี่อ่า
เก๊กฮวย
ครับเจ๊กเจ๊กฮวย
เอ่อเก๊กฮวยโบราณ
ครับเออครับเอาลงเลยครับอืม
สูตรโบราณ แซ่บ
ครับ
เก๊กฮวยมีโอเลี้ยง
มีโอเลี้ยงครับ
เจ๊กฮวยโอเลี้ยงกับมี ครับโอ้เอาเดี๋ยว
ที่เมืองเก๊กฮวยเป็นสิ
ครับ
ใช่น้ำเนี่ย
ครับเออเดี๋ยวผมถ่ายให้ ครับ อ่าลองเอา
เอาจริงๆเลย สบายเดี๋ยวไปล่างไงเอาไป ไอ้ก็ เดี๋ยวซิมแล้วครับ
เดี๋ยว
นี่เลย
ได้ได้ครับเดี๋ยว นี่เราซิมลูกชิ้นก่อนเลยนี่ลูกชิ้นเนี่ยแน่นดีป่ะ
กินเลย
ต้องครับ อืม เนี่ยนะครับ เจ้าหางด้วยครับ สุดยอดเลย ใช่ได้ ลองมากินเบิ่งจิหมูครับแซ่บอีหลี ว่ากินเนี่ยแน่นขนาดเลยครับกินเนี่ยมันธรรมดา อืม
ข้าวก๋วยเตี๋ยว
มาด้านอันนี้ก็ยังรสชาติยังออกรสชาติเลยครับเพราะบ่จืด นี่ครับสูตรเด็ดมีหอดกากหมูความ ทอดเป็นทอดเจียวใส่กับกระเทียมเจียว นี่ก็สูตรเด็ดครับเอ็นเนี่ย เป็นเนี่ย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่คนบ้านหนองบัวเขาเจ้าเฮ็ด ไปขายหลาย ก๋วยเตี๋ยวเรือครับเพราะว่าอันนี้เพิ่นก็อยู่ย่างตลาดครับเพิ่น เพิ่นก็มาขายอยู่นี่ ถ้าเป็นเจ้าแรกคือเพิ่นมาเปิดขายอยู่ปั๊มมันเอสโซ่ครับปั๊มนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ โบราณ แต่กี้มีแต่อาหารตามสั่งครับแถวๆขาย ครับน้ำเจ๊กฮวยครับ อ๋อ สุดยอดเลย ที่จริงแล้ว พ่อค้าเพิ่นอยากให้ถ่ายช่วงคนหลายๆแหละครับมันไม่ได้เอ๋คนหลายๆนะครับมันมากินมาผมมากินช่วงบ่ายแต่ช่วงเที่ยงหั่นน่ะคนโอ้ยคนหลาย ผมพาไปธุระอยู่ กลับมาจากธุระนี่เพิ่นตลาดนั่นก็ได้กลับมาฮอดบ้านหั่นก็เลยมากิน มาถึงช่วงบ่ายพอดีมัน มันกลับมาช่วงเที่ยงพอดีคนหลายครับเมื่อกี้คนก็นั่งคนเขาจะออกไปเมื่อกี้ครับคนมากินหลายๆมาบ่ทัน
มาเด้อมาเด้อผู้ใดถามหามาเด้อ
ก็ถ้าเปิดมื้อนี้นะเปิดขายเป็นมื้อแรกครับ เที่ยวขาย ประเดี๋ยวมากินว่าต้องไปใส่น้ำปลาอย่างนะครับเพราะว่ารสชาติมันจะพอดีอะไรให้ ก็ต้องรีดน้ำปลาใส่กระแสบครับ ว่าเป็นรสชาติน้ำปลาใส่ยากเลยครับ
โอเค
แซ่บด้วยเงา
อ่า
ใส่ได้เลย มันนัวดีนะ
อ่า
ประเภทเป็นตะขายดีคนพี่คนพี่เนี่ยผมว่า
อ่า
เขาอยู่กับสินตะกี้ขายเดี๋ยวนี้ยังมีวะครับ
มีมี แต่ที่เจ้าไปไทยเด้ห่างเส้นยอดตรงทางตลาดนัดนะ
โอ้อันหมายถึงว่างานผมเคยไปไทยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือข้องข้องสิบเอ็ดน่ะ
นี่ งานทั้ง
อยู่อยู่ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตข้องสิบเอ็ดอยู่กาฬสินธุ์น่ะเนี่ยเพิ่นรู้จักกันนะครับกับเจ้าของร้านเนี่ยที่ผมเคยไปไทยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตข้องสิบเอ็ดอยู่กาฬสินธุ์ ครับอันนั้นหมู่บ้านเดียวกันนะบ่ายบ่
ฮะ
คนคนพี่น้องกันบ่ไปขาย
น้องน้องเปิดอยู่น่ะ
บ่น้องชายเปิดอยู่พุ่นบ่
ได้
ผมเคยไปไทยเพิ่นอยู่อืม
นั่นล่ะ
เอาเพิ่นรู้จักเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นเว้าให้เจ้าฟังอยู่บ่ เจ้า
ตะกี้คอยกับไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นเจ้าก็ไปทายไปหยังอยู่
โอ้เจ้าแสดงว่าเจ้าเห็นผมอยู่
เห็น
อืม
ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอะไรกิน
อืม แสดงว่าโอ้ยแม่นนะก็พ่อเลยแม่ คันบ่บอกผมก็บ่ฮู้อีหลี
อ่า
มันก็มีแต่ผมหลาทายอยู่นั่นนะ
อ่า
ครับแต่ว่าครั้งที่สองที่สามมาผมบ่ได้ไปทายเทีย ผมไม่ได้ไปซื้อกินซื้อแต่ว่าแต่ก็บ่ค่อยได้ไปกินดูนะ แต่ว่าเราเห็นก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อร้านนั้น
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือ รังสิตน่ะ เพิ่นเอาคนบ้านหนองบัวเนาะย่างตลาด ครับเราเฮ็ดแซ่บอยู่ พอกินน้ำเพิ่นอยู่ล่ะ อยู่ใกล้ตลาดคลองถม ร้านนั้นร้านใหญ่ขนาดเด้อครับร้านผู้ใดย้อนเบิ่งคลิปหลังผมสิเห็นเลยครับ
ทางเส้นย่อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตคลองสิบเอ็ดพิมพ์เข้าไปเลยครับจังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่สารคามก็มีแม่นติอ้าย
นะ
เคยเคยเห็นอยู่
เออสาขาก็เป็นอีกสาขา
นี่อีกสาขาหนึ่ง
สาขาใหญ่เขาดอก
อยู่ตรงสารคามนี่ผมบอกว่าอยู่ตรงไงตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏนี่นะพี่ผมเห็นอยู่เด้
เออ
แต่ผมท่านได้ไปกินน้ำเพิ่นนักเดียว
เขาก็มียี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสาขาบ่
อ๋อ
ยี่สิบเก้าสาขา
ยี่สิบเก้าสาขานี่นะ
ในสิบเออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตคลองสิบเอ็ดนี่นะ เอาเป็นคนบ้านย่างตลาดให้ไปเปิดในบ่อเนี่ย
แต่ว่าเขาเขาลง เขาเขาให้ลงได้น้ำจังหวัดจังหวัดจังสินะ
อ๋อลงน้ำจังหวัดแต่ละจังหวัด
มีมีแถบขอนแก่นก็มีสาขาหนึ่ง สารคาม
ครับ
โอ้หลายอยู่ หลายอยู่
อืม อ๋อเสียเวลาจนหมดเลยครับนี่ บ่เหลือเลย ผู้ใดมากินนี่สิรู้จักเลยว่าแซ่บหรือว่าผมเว้าเล่นบ่แม่นนะครับ รสชาติดีอีหลีเด้ มีฮอดน้ำเก๊กฮวยขายพร้อมครับนี่ เพิ่นว่าบางได้เดคนหลาย พ่อค้าเพิ่นว่า คนเขาจะแตกหนี <laughs> ผมมาหันเห็นผู้เดียวนั่งกินอยู่กัน ลูกค้าแตกหนีมาแต่มาช่วงหนึ่งเที่ยงคนจะหลาย ซุมเขาเจ้ามาจอดรถปั๊มมันเขาเจ้ามาเติมมันเขาเจ้ามาพักอยู่นี่ เนี่ย เขาเจ้าก็มากินแบบว่าซุมเขาเจ้าอยากพักกินข้าวเนาะ มาฮอดช่วงเที่ยงพอดีเขาเจ้าก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวนำเพิ่นครับ แต่ว่าอยู่นี่มันก็มีร้านกาแฟขายเด้ครับ น้ำเก๊กฮวยก็แซ่บอยู่ ครับร้านกาแฟกาแฟ แต่อยู่ทางฝั่งน้ำขุ่นครับร้านกาแฟครับร้านกาแฟ ครับบรรยากาศในปั๊มมันเอสโซบ้านเกิดผมครับปากทางฮีเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่นี่มีสวนอาหารเนี่ยขายอาหาร นี่มักผักมักหยังหยิบเอาเลย ถั่วงอก ใบโหระพาพวกพึ่มนี่น้ำตรงน้ำตาลพวกนี้ หยิบเอาครับพวกพริกผงหยังนั่นคันว่าพอตักก็ได้เลยครับ พริกเพิ่นก็แซ่บเพิ่นก็เผ็ดดีอยู่ครับผมกินเบิ่งก็ได้ <laughs> ครับ เปิดไหม ครับผมก็มาประเดิมก่อนเลยถ่ายคลิปเลยมันเพิ่งเปิดขายไม่มื้อนี้แหละเพิ่นเริ่มขาย มื้อนี้เป็นมื้อแรก นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ โบราณ ขอบคุณนะครับที่รับชมเด้อ นี่นะครับเกาเหลาหม้อไฟก็มีนะครับนี่ ของเพิ่นนี่ ราคานี่อยู่ประมาณ กะ เก้าสิบบาทถึงร้อยยี่สิบบาทครับนี่
อ่าพิเศษร้อยยี่สิบ
แต่ว่ากินอย่างจุใจเลยวันเท่านี้เกาเหลาหม้อไฟนี่ นี่ครับ ผู้ใดอยากมักเกาเหลาหม้อไฟ ไม่กันคำว่าเกาเหลาหม้อไฟคือไฟแต่ไต่เนาะพี่
ใช่
มีไฟแต่ไต่นี่นี่โอ้ หลายกาดขนาด <laughs> เฮ็ดดีแล้ว โอ้อหย่างนั้นถ้วยรางวัล แข่งขันตกปลา โอ้ หลายอย่างหลายอย่างมักตัวใดเรียกเอาเลยครับเส้น เส้นมีเหลืองเส้นมาม่าก็มีหมดครับเส้นเล็กเส้น ไอ้มี มักเส้นใดเรียกก็ได้ครับ ผม
รสสูตรที่ผมมีชูรสแต่เลย
สูตรนี้บ่มีชูรสเนาะแม่นบ่พี่
บ่มี
ว่าพื้นน้ำน้ำซุปแม่นบ่
น้ำซุปทุกอย่าง
ว่าเพิ่นเพิ่นว่าน้ำซุปนี่บ่มีชูรสเด้ครับนี่สูตรนี่เป็นน้ำซุปที่แบบว่าเพิ่นเว้าให้ฟังว่าเป็นแบบสมุนไพรแม่นบ่พี่
เป็นสมุนไพรอย่ากินข้าวธรรมดาซอสธรรมดาข้าวนี่แหละ
อ่า อ่า
บ่มีชูรสบ่ใส่ชูรสครับ
อ่า
อ่า
ครับ
บ่มีชูรส
อ๋อ บ่ใส่ชูรสว่าซั่นว่า
ดีต่อสุขภาพครับ
ครับครับอันนี้หยังเนี่ย
อันนี้ข้าวหุง
ข้าวหุง
ข้าวข้าวหนึ่งธรรมดากินกับเกาเหลาหม้อไฟเฮานี่แหละครับข้าว
โอ้เป็นเป็นโอ้
เอ่อ
โอ้เป็นข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าเฮานี่แหละแล้วก็
โอ้โอ้ดีดีครับดี
เอ่ออุ่นไว้ฮ้อนตลอด
เอออืม เพราะว่าเพื่อว่าเพิ่นมันเพิ่นเฮ็ดตุ๋นอย่างดีเด้อเนี่ยครับเพราะว่าเพิ่น เป็นแบบน้ำซุปแบบว่าบ่ได้ใส่ชูรสเออ
บ่ใส่ชุดครับ
เออ
มาเบิ่งเนื้อกินข้าวอยู่
อ่า
เบิ่งเบิ่งเงา ลงไปลงไปมันอีกเทื่อนึงมันจะเออมันเบิ่งมันเป็นแต่กินดวงหน้าตาหอมกินหอมยาจีนเด้
<laughs> เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเรียบร้อยเพิ่นเบิ่งแล้ว เออ แม่น อ่า
นี่หมูนั่นเนื้อ
อ่าอ่า
อ่ะ
นี่แหละ
ครับ